การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีทีเร็กซ์อยู่ตัวหนึ่งที่พิเศษกว่าใครเพื่อนเลยล่ะ เรื่องนี้เกิดขึ้นในป่าใหญ่ที่มีต้นเฟิร์นยักษ์เต็มไปหมดเลย และในป่าแห่งนี้ก็มีไดโนเสาร์ตัวหนึ่ง ชื่อของเขาก็คือทีโนนั่นเอง ทีโลโนน่ะเป็นทีเร็กซ์ที่ตัวใหญ่และแข็งแรงที่สุดในหุบเขานี้เลยนะ แต่ถึงจะตัวใหญ่เบ้อเริ่ม ทีโน่กลับเหงามากเลย เพราะเพื่อนๆกลัวเขานะสิ แล้ววันหนึ่งขณะที่ทีโนกำลังเดินเล่น เขาก็ได้ยินเสียงร้องไห้ เอ๊ะ มาจากไหนกันนะ ทีโนเลยค่อยๆแอบดู ก็เลยเห็นไดโนเสาร์ตัวน้อยๆ ชื่อว่าสเตโก โอ้ย แย่แล้ว ไข่เจลลี่ของโปรดของสเตโก้ตกลงไปในร่องหินซะแล้ว สเตโก้ถึงจะกลัว แต่ก็รวบรวมความกล้า แล้วก็ขอให้ทีโน่ช่วย ทีโนก็อยากช่วยนะ แต่ตัวเขาใหญ่เกินไป ร่องหินมันแคบจิ๊ดเดียวเอง แล้วแขนสั้นๆของเขาน่ะหรอ ก็เอื้อมไม่ถึงเหมือนกันนะสิ ทีโนคิดแป๊บหนึ่ง แล้วก็ ปิ๊ง นึกอะไรออกแล้ว แขนเราอาจจะสั้น ก็จริง แต่เราก็มีหางที่ยาวแล้วก็แข็งแรงนะ ว่าแล้วทีโนก็ค่อยๆ ใช้หางของเขาหย่อนลงไป แล้วเกี่ยวไข่เจลลี่ขึ้นมา ดูสิ สเตโก้ดีใจมากๆเลย ขอบคุณทีโนไม่หยุดเลยล่ะ ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีใครกลัวทีโนอีกแล้ว ทีโนไม่เหงาอีกต่อไป มิตรภาพครั้งนี้ทำให้ทีโน่รู้ว่าความใจดีนี่แหละ คือพลังที่วิเศษที่สุด แล้วเพื่อนๆล่ะ ลองคิดดูสิว่าเรามีความสามารถพิเศษอะไรซ่อนอยู่กันนะ